พอดีได้ยินอ่าท่านสมณะบอกว่าการจะให้ทานถ้าเราไปส่งเสริมให้คนที่เขาแบบคือไปไปไปทราบว่าคนนี้ค่ะเขา เขาชอบมาขอแบบ อ่าท่านไม่มีกินนะคะท่านจะมาขอพวกญาติๆนะคะเสร็จแล้วก็ตอนนั้นไปส่งไปส่งให้ท่านนะคะพอดีเธอเจอท่านเจอลูก ลูกชาย ลูกสะใภ้แล้วก็มีหลานมีคนหนึ่งท้องนะคะ และ เขาก็ไม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ว่าเราก็คิดอยากจะไปให้เขาอย่างเงี้ย <laughs> ก็คิดมากเลยค่ะว่าได้ฟังท่าน <laughs> ที่พูดว่าการให้ทานนั้นเราจะต้องดูใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นว่าเอาเราไปให้เขาเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมให้เขาขี้เกียจหรือเปล่าอะไรประมาณนะคะก็เลย จะเรียนถามเจ้าค่ะว่า
คือ
เป็นความคิดเนี่ยละอย่างเงี้ยจะให้เขาได้ไหมเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ในสังคมนี้พ่อครูบอกว่ามันจะมีคนอยู่สองประเภทที่ ที่เรามันไม่อยากจะให้แต่ก็ต้องให้คือพวกคนขี้เกียจกับคนขี้โกงอะนะ มันจะมีเด็กมีคนแก่ที่เราควรให้ใช่ไหม คนไหนแก่แล้วทำไม่ไม่ได้ทำงานไม่ไหวละเด็กที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือคนพิการอย่างเงี้ยคนเจ็บป่วยใช่ไหมที่เราควรให้อ่ะ หรือคนที่หมดสมรรถภาพไม่เปรี้ยเสียขาหรือสมองไม่ดีอันนี้เราควรเลี้ยงควรให้เราก็รู้ใช่ไหมคนที่เขาขาดแคลนเราให้ แต่คนที่มือดีๆดินดีๆแต่ว่าขี้เกียจจังเลยขออยู่นั่นแหละ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นคนในสังคมที่เราเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องมี เราจะหาวิธีสอนเขายังไงเราไปให้เนี่ย เรามีวิธีไหมที่จะบอกเขา คุยกับเขาว่าเออเออทำงานอะไรไปคือไม่ใช่ว่าเหมือนกับให้ปลาเหมือนพอบอกพระราชาให้เบ็ด อะไรเศรษฐีให้ปลาพระราชาให้เบ็ดก็ในเดียวกัน เราให้เขาเนี่ยเรามีวิธีไหมที่จะให้พัฒนาขึ้น นะเออถ้าเราไปคุยกับเขาที่ว่าเออเขาทำไมถึงขี้เกียจ หรือไม่ทำงานมีปัญหาอะไรไหมอาจจะมีปัญหาส่วนตัวจิตใจอกหักมาท้อแท้เอ้าโอ้ได้โอกาสจะได้บอกเขาหาออกจากทุกข์ตรงนั้นละเห็นไหม การเอาไปให้นี่เราก็มีปัญญาเพิ่มขึ้นในการให้เขา แต่มันเลี่ยงไม่พ้นหรอกโยมว่าจะต้องมีคนสองประเภทนี้ในในในสังคม ก็ไม่ต้องคิดมาก ให้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็หาวิธีบอกเขาเหมือนปันสุขที่หน้าวัดอ่ะ ให้ไอ้ กระท่อมปันสุขอ่ะเอาผักไปให้ก็จะมีคนอยู่พวกหนึ่งอ่ะที่คอยจ้องที่จะมาเอาแต่เราคิดมากเราก็เลยไม่เอาไปวางมันก็ไม่ได้ให้กันพอดีใช่ไหม เราก็หาวิธีบอกเขา เออเหมือนไอ้ตู้ปันสุขในในประเทศไทยที่เขาฮิตกันเมื่อก่อนน่ะ ตั้งตู้หน้าบ้านแล้วก็ของไปวางอ่ะ ก็จะมีคน พวกหนึ่งอ่ะที่คอยมาแบบโลภเอาเป็นกองเลยนะ คนก็ฉลาดหาวิธีตั้งกล้องวงจรปิด หรือติดป้ายเอาแต่พอดีนะคะเอาแต่พอดีนะครับเผื่อให้คนอื่นบ้างเห็นไหมมีวิธีสอนเข้าไปอีก นั้นเบื้องต้นเนี่ยลดความตระหนี่ให้ได้แล้วเราก็ค่อยๆ คือพอเราลดความตระหนี่ได้เราให้ของไปเนี่ยเขาก็จะค่อยๆซึมไปเอง เอาว่าไม่ต้องไปคิดมาก <laughs> พอได้คำตอบนะ